Introducing the Sony W F one thousand X M five, the latest in wireless earbud technology. With unrivaled noise cancellation, these earbuds are here to deliver the ultimate audio experience. Imagine being able to immerse yourself in your favorite music without any distractions from the outside world. That's exactly what the W F one thousand X M five offers. Thanks to Sony's industry-leading noise cancellation technology, these earbuds actively work to block out ambient noise.
สวัสดีครับ พิทักษ์ AI โค้ชต้นครับ โมเดล AI อี เอส เอ็ม Amazon นะครับ Sony WF หนึ่งพัน เอ็กซ์ เอ็ม ไฟว์ นะครับ วันนี้นะครับเราจะเชื่อมต่อนะครับระบบ TAS เข้ากับตัวหูฟังตัวหนึ่งนะครับ ที่เป็นรุ่นล่าสุดของ Sony เลยนะครับ ที่ลบเสียงรบกวนออกทั้งหมดเลยเวลาเราออกไปนอกสถานที่นะครับ ไม่ว่าจะอยู่ในเสียงที่อึกทึกนะครับ ระดับไหนนะครับ ก็จะตัดเสียงรบกวนตรงนั้นนะครับ ได้เป็นเปอร์เซ็นต์ที่สูงมากนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่ผู้คนให้ความสนใจมาก แล้วก็ นำมาทดลองใช้นะครับว่ามีผลลัพธ์เป็นยังไงบ้างนะครับผมกำลังจะเชื่อมเข้าสู่ Product ตัวนี้นะครับ ซึ่ง Product ตัวนี้นะครับจะเชื่อมต่อเข้าสู่ Amazon นะครับ ดังนั้นกระบวนการในการเชื่อมต่อนะครับเราจำเป็นต้องรู้ระบบ TAS วางระบบ TAS นิดนึงในการเชื่อมต่อ Plug-in เข้าไปยัง Product ตัวนี้นะครับ ระบบ TAS นี่มันสามารถเชื่อมต่อได้ทั่วโลกใน Product หลายๆ cat หลายๆ niche นะครับที่เราสามารถที่จะเชื่อมต่อไปได้นะครับ ใครที่ยังไม่กด subscribe ในช่อง Automate Income นะครับ กด subscribe ไว้นะครับ เราจะนำเทคโนโลยีระดับโลกนะครับ ระดับท็อปที่ทำเงิน affiliate นะครับ ว่าเขาทำกันจริงๆ ศาสตร์วิชา affiliate จริงๆ เนี่ย มันเป็นยังไงนะครับ แล้วเราถอดตัวเองออกจากระบบแล้วให้ระบบ auto run ให้มันทำงานผลิตเงินแบบ auto นะครับ ผ่าน affiliate link ของเราเชื่อมต่อกับสินค้าทั่วโลกเลยนะครับ สินค้ามีหลากหลายมากๆนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าโค้ชจะสร้างระบบเชื่อมต่อยังไงนะครับกับ Product ตัวนี้นะครับ ก่อนอื่นอธิบายระบบ TAS นะครับให้เข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับ ตัวระบบ TAS เองนะครับ เป็นระบบที่มีศักยภาพในการที่จะปิดการขายนะครับอัตโนมัติโดยการเชื่อมต่อไปยังสินค้าทั่วโลกเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ClickBank นะครับ Digistore ยี่สิบสี่ นะครับ Amazon นะครับ และก็ยังมีสินค้าที่เป็น vendor เฉพาะเจ้าไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนาฬิกา luxury ไม่ว่าจะเป็นเครื่องบินเจ็ตนะครับในการเช่าเหมาลำนะครับ ก็มีระบบคอมมิชชั่นด้วยกันทั้งนั้นนะครับ ยังมี sector อื่นอีกครับ sector การท่องเที่ยว sector ทางด้าน finance นะครับ อีกหลากหลายเลย เราสามารถ plug in เชื่อมต่อเข้าไปได้นะครับ ดังนั้นหากรู้ศาสตร์วิชาตัวนี้ในการสร้างระบบ TAS แล้วนะครับ ท่านจะสามารถทำเงินได้ง่ายมากยิ่งขึ้นเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัว Product ตัวนี้นะครับใน Amazon เนี่ยมีรายละเอียดยังไงบ้างนะครับ รหัสของตัว Product ตัวนี้นะครับก็คือตัว ดับเบิลยู เอฟ หนึ่งพัน เอ็กซ์ ไฟว์ เอ็ม เอ็กซ์ เอ็ม ไฟว์ นะครับอยู่ใน Amazon ราคาอยู่ที่ สองร้อย เก้าสิบแปด ยู เอส ดอลลาร์นะครับอ่าโค้ชก็ดูรายละเอียดกดเข้าไปดูใน Product ตัวนี้ในวิดีโอนะครับ ก็จะมีตัวรีวิวนะครับ ซึ่งมีเจ้าของแบรนด์เองนะครับทำตัววิดีโอ Product ตัวนี้นะครับ แล้วก็มีคนที่เข้ามารีวิวนะครับ เป็น relate วิดีโอซึ่งตรงนี้แหละมันก็จะเป็น Amazon Influencer นะครับ ก็สามารถ สร้างเป็น Influencer ขึ้นมาได้นะครับ หากเราสมัคร Amazon Influencer แล้วนะครับ ก็สามารถนำ Product มารีวิวอย่างนี้ครับ ถ้ากดลิงก์ด้านใต้นะครับวิดีโอของเรา เราก็จะได้เงินทันทีเหมือนกันนะครับ แต่ตรงนี้นะครับโค้ชก็จะดูรายละเอียดในการเชื่อมต่อตัว Affiliate Link ด้วยนะครับซึ่งจะเป็น Amazon Associate นะครับ แล้ว Product นะครับเปอร์เซ็นต์นะครับมันก็จะ vary ตามที่ท่านเห็นอยู่ตอนนี้นะครับ ประมาณการอยู่ที่ สี่เปอร์เซ็นต์นะครับกำลังผลิตอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบจุดเก้าสอง ยู เอส ดอลลาร์ต่อเดือนนะครับอ่า estimate ที่ สิบ order นะครับอ่าเรา Product ใน Amazon เนี่ยนะครับมันจะเชื่อมต่อนะครับหลากหลาย Product นะครับซึ่งโหลด TAS สามารถเชื่อมต่อได้หลาย Product นะครับเพราะฉะนั้นมันก็เหมือนกับรากฝอยที่มันสะสมเม็ดเงินนะครับวิ่งเข้ามาหลายทางหลาย Product นะครับหลาย cat แล้วมันทำให้เกิดการรวมของเม็ดเงินขึ้นมานะครับในตัวระบบเองนะครับคราวนี้เรามาดูสเปคของเครื่องผลิตเงินตัวนี้นะครับ รหัสก็คือ เอ ไอ อี เอส เอ็ม Amazon Sony ดับเบิลยู เอฟ หนึ่งพัน เอ็กซ์ เอ็ม ไฟว์ นะครับ Engine Capacity กำลังผลิตนะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบจุดเก้าสอง ยู เอส ดอลลาร์ต่อเดือนนะครับ Reference ที่ สิบ order ต่อเดือนนะครับ Engine Performance นะครับให้ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะเราจำเป็นต้องเข้าไปควบคุมระบบนะครับ ซึ่งตรงนี้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นี้ก็คือตัว internal factor ของเราเองนะครับ มันจะส่งผลถึงความรู้ของเราว่าคนคนนี้มีความรู้ไหม คนคนนี้มีทักษะขนาดไหนนะครับ เพราะฉะนั้นหากความรู้ถูกเพิ่มไปแล้วนะครับ เขาจำเป็นต้องลงมือทำให้เกิดทักษะมากยิ่งขึ้นก็คือตัว skill นะครับ ทักษะ skill ตัวนี้นะครับจะทำให้เขามีความรู้มากยิ่งขึ้นในการเข้าควบคุมระบบนะครับ ส่วนอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็น external factor นะครับ external factor เนี่ยนะครับ คือ factor ที่เราควบคุมไม่ได้ เช่นความผันผวนของตลาดนะครับ เกิดการแทนที่ใหม่ของ Product แบรนด์อื่นนะครับ พวกนี้ก็จะกระทบกับแบรนด์ที่เราปลักเข้าไปนะครับ เพราะฉะนั้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันคือ การแข่งขันการผันผวนของตลาดปัจจัยต่างๆ ที่เราควบคุมไม่ได้นะครับ ส่วน เอ ไอ เองนะครับ ความสามารถศักยภาพของ เอ ไอ ตอนนี้พัฒนาเร็วมากยิ่งขึ้นแล้วนะครับโค้ชให้อยู่ที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีศักยภาพค่อนข้างที่จะสูงและก็มีความเสถียรสูงมากยิ่งขึ้นนะครับอ่ะคราวนี้เรามาดูระบบ TAS System ที่หนึ่งนะครับ การทำงานของระบบ TAS คือการเชื่อมโยงระหว่างคนกับ เอ ไอ นะครับ ก็คือตัวเรากับ เอ ไอ เข้ามาผสมผสานกันทำให้เกิดระบบการปิดการขายแบบ auto ขึ้นมานะครับ โดยลำเลียง จากตัวระบบคลิปวิดีโอเข้ามานะครับ แล้วเชื่อมต่อ traffic ทั่วโลกเลยในการที่จะเข้ามาเข้าสู่ระบบ Sales Funnel นะครับ แล้วก็เข้าสู่ตัว Product เหมือนที่เราเชื่อมต่ออยู่ตรงนี้คือ Amazon ทำให้เกิดเม็ดเงินขึ้นมาใน Amazon นะครับ ดังนั้นตัวระบบ System นี่นะครับ มีองค์ประกอบก็คือว่าเราต้องคิดคิดก่อนว่า Product ตัวไหนที่เราจะเชื่อมต่อนะครับ ทำไมถึงเป็นตัว Sony ตัวนี้นะครับ อาจเป็นตัว Product ที่ launch ออกมาใหม่นะครับ เป็นที่นิยมนะครับ แล้วก็มีการค้นหานะครับ มากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็เกิดการเชื่อมต่อระบบ process นะครับเขาก็จะ สร้างตัวสคริปต์ขึ้นมานะครับ แล้วสร้างระบบ Sales Funnel ขึ้นมา แล้วสร้างตัวระบบ Voice Over Video Edit ขึ้นมาทำให้เกิดตัววิดีโอขึ้นมา คราวนี้โค้ชก็ต้องหาหน่อยละครับว่า Product ตัวนี้นะครับมันออกใหม่นะครับ ข้อมูลนะครับ ในระบบเนี่ยคนถามอะไรกันเยอะเกี่ยวกับ Product ตัวนี้นะครับ ก็ให้ เอ ไอ ตัวหนึ่งในการที่จะไปหาข้อมูลในสารระบบมาว่ามีคนถามเกี่ยวกับ Sony ดับเบิลยู เอฟ เนี่ยยังไงบ้างนะครับ ก็ออกมานะครับเห็นข้อมูลนี้คือข้อมูลล่าสุดนะครับ แต่หากเป็น ChatGPT ก็จะเป็นข้อมูลที่ เก่ากว่านี้นะครับ ดังนั้นมีรายละเอียดในการที่จะดึงข้อมูลตัวนี้ออกมานะครับทำให้เกิดผลลัพธ์ก็คือเป็นข้อมูลเวอร์ชันล่าสุดนะครับที่ออกมาแล้วนำข้อมูลตัวนี้นะครับ มาสร้างเป็นระบบคลิปวิดีโอขึ้นมานะครับ เราก็จะได้วิดีโอไอเดียออกมาว่า คำถามที่ได้มานะครับ เราจะมาสร้างตัวเนื้อหาวิดีโอยังไงโค้ชก็ได้วิดีโอสคริปต์มาเมื่อได้วิดีโอสคริปต์แล้วนะครับโค้ชก็ทำการสร้าง voice over ขึ้นมานะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่า เอ ไอ ทำได้ดีขนาดไหนในการที่จะสร้างเนื้อหาวิดีโอขึ้นมานะครับ แล้วสร้างเป็นวิดีโอสคริปต์ออกมานะครับ เดี๋ยวไปดูครับ
Introducing the Sony W F one thousand X M five, the latest in wireless earbud technology. With unrivaled noise cancellation, these earbuds are here to deliver the ultimate audio experience. Imagine being able to immerse yourself in your favorite music without any distractions from the outside world. That's exactly what the W F one thousand X M five offers. Thanks to Sony's industry-leading noise cancellation technology, these earbuds actively work to block out ambient noise, allowing you to enjoy crystal clear sound even in the noisiest environments. Whether you're on a crowded train, in a busy office, or walking on a bustling city street, the W F one thousand X M five will take you to a world of pure audio bliss. But what makes the noise cancellation on these earbuds so good? It's all thanks to the dual noise sensor technology. With dual microphones on each earbud, the W F one thousand X M five is able to accurately detect and compensate for any unwanted sound, ensuring that only your music reaches your ears.
Additionally, these earbuds come with an adaptive sound control feature that automatically adjusts the level of noise cancellation based on your surroundings. So whether you're commuting, working out, or simply relaxing at home, the W F one thousand X M five adapts to your environment, providing you with the perfect balance of isolation and awareness. And let's not forget about the stunning audio quality. With a powerful six millimeter driver unit, the W F one thousand X M five delivers rich, detailed sound across all frequencies. From deep, booming bass to crisp, clear highs, every note and every beat is reproduced with astonishing accuracy. But that's not all. These earbuds also offer a comfortable and secure fit, ensuring that they stay in place no matter how active you are. With up to eight hours of battery life and an additional sixteen hours from the charging case, you can enjoy your music all day long without worrying about running out of power. In conclusion, the Sony W F one thousand X M five truly unleashes the ultimate noise cancellation experience. With cutting-edge technology, exceptional sound quality, and a comfortable fit, these earbuds are perfect for anyone who craves a true audio immersion. Click link below this video, try them out for yourself, and embark on a journey of sound like never before. Thanks for watching this video. If you enjoyed it, don't forget to subscribe to our channel for more exciting tech reviews and updates.
เป็นไงบ้างครับ นั่นก็คือผลงานของ เอ ไอ ผสมผสานกับความคิดของเรานะครับ ก็ทำให้เกิดผลงานนะครับขึ้นใหม่นะครับ แล้วก็ลำเลียง traffic ขึ้นมานะครับ นั่นคือเราตรึงพื้นที่ของตัว YouTube และก็ตัววิดีโอนะครับทีนี้ก็จะตรึงพื้นที่ของตัวระบบการ Search เข้ามานะครับคนที่ Search เข้ามามีความต้องการละ เขามีความต้องการจะโอ้โหหูฟังรุ่นใหม่เนี่ยมันเป็นยังไงอยากรู้รีวิวเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วก็เข้ามานะครับคราวนี้โค้ชก็ทำตัวบล็อกนะครับ auto blocking นะครับไว้อีกชุดหนึ่ง ในการที่จะทำให้เกิดการ Search เข้ามาแล้วมาปะทะกับ Affiliate Link เข้าสู่ตัว Amazon เช่นกันนะครับคราวนี้ตัวกระบวนการตรงนี้จะถูกควบคุมด้วย เอ ไอ เหมือนกันนะครับ เราไม่จำเป็นต้องเอาหน้ากล้องเลยนะครับ เมื่อทำงานประสานกันระหว่างตัว วิดีโอนะครับกับการ Search ผ่านตัวระบบของ Google นะครับจะมีประสิทธิภาพสูงมากนะครับ เพราะเป็นการ warm up คนที่ยังไม่มีข้อมูลนะครับ ให้มีข้อมูลมากขึ้นแล้วก็พร้อมตัดสินใจแล้วก็ซื้อในที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะทวีกำลังกันสองส่วนเข้าหากันนะครับ ดังนั้นคือกระบวนการที่ เรายกระดับความรู้ของเราในการเข้าไปทำเงินนะครับ นี่คือศาสตร์วินาวิวิชาของอนาคตในการที่จะทำเงินนะครับ หากท่านรู้ตัวนี้นะครับ ท่านไปเชื่อมต่อสินค้าอะไรก็ได้ทั่วโลกนะครับ แล้วทำเงินเป็น ยู เอส ดอลลาร์มันจะทุ่งแรงกว่ากันเยอะเลยนะครับ ดังนั้นคุณบัตรที่ จะเข้ามาสร้างระบบนะครับ คนที่เข้ามาสร้างระบบเนี่ยนะครับ ก็ต้องวางเป้าหมาย target ว่าเม็ดเงินที่ออกมาเนี่ยควรจะเป็นเม็ดเงินสเกลที่สูงนะครับ แล้วก็พร้อมที่จะรับเทคโนโลยีใหม่ๆจาก เอ ไอ นะครับ แล้วก็พร้อมลงมือทำเกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้เกิดผลลัพธ์จริงๆ ไม่ล้มเลิกง่ายๆนะครับ เพราะมันเป็นความรู้บางอย่างมันใหม่นะครับ มันไม่เคย รู้มาก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นพอเจอปุ๊บเนี่ยมันอาจจะ มีความวิตกกังวลอะไรหลายๆอย่างแล้วแต่บุคลิกลักษณะของแต่ละคนนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องลงมือทำเราต้องมุ่งมั่นนะครับ ผลลัพธ์มันจะเป็นเงินออกมานะครับ โดยที่ใช้แค่อุปกรณ์กับตัวเราอย่างนี้ครับ ก็คือตัวคอมพิวเตอร์หนึ่งเครื่องนะครับ กับเราเพียงหนึ่งคนในการที่จะมีความรู้ใหม่ตัวนี้ขึ้นมานะครับ โค้ชก็จะให้ความรู้ใหม่เข้าไปนะครับ เพื่อจะเป็นการติดอาวุธทางปัญญานะครับ สร้างระบบ TAS ขึ้นมาไปเชื่อมต่อกับสินค้าทั่วโลกเลยนะครับ เป็น ยู เอส ดอลลาร์ท่านจะทุ่นแรงไปเยอะ ท่านอาจจะต้อง ทุ่มเทความเข้าใจหน่อยในการที่จะสร้างระบบครั้งแรกนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยท่านก็ควบคุมระบบนะครับ ให้เม็ดเงิน มากน้อยแล้วแต่ท่านต้องการนะครับ และตัวนี้เราจำเป็นต้องล็อกเป้าหมายว่าท่านต้องการเม็ดเงินเท่าไหร่จริงๆแล้วมันทำเงินได้สูงมากนะครับ ดังนั้นคนที่สนใจจริงๆนะครับ เข้ามาที่ ไลน์ แอดพี่ไลน์พิมพ์คำว่า Quantum นะครับ เดี๋ยวโค้ชจะปูพื้นฐานเบื้องต้นให้นะครับแท็กเข้ามานะครับ แล้วโค้ชจะ ดูพื้นฐานนิดนึงว่าเราจะเติมเต็มอะไรให้นะครับ แล้วจะปูทางให้ท่านไปเอาเม็ดเงินนะครับ ที่มีสเกลสูงได้ยังไงนะครับ ครับวันนี้โค้ชต้นพิทักษ์ทำเงินแบบอัตโนมัติต้องขอกราบลาไปก่อนทุกท่านมีความสุขมากๆนะครับ และมีเม็ดเงินนะครับ ไหลเข้ามาจากหลายทิศทางครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ